แต่เรื่องของความกดดันเรื่องของความมั่นใจในแต่ละเกมอ่ะมันสำคัญ
สวัสดีครับ ผมสุรชาตินะครับคอรัมนิสปอร์ตพูลและสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้เรากลับมาเจอกันวันพุธที่ 5 มิถุนายนนะครับวันนี้โปรแกรมฟุตบอลเอเชียกลับมามีทางเลือกนะครับผมจะโฟกัสไปที่ 2 คู่นะครับในศึกฟุตบอลถ้วยเจลีกครับหรือว่าเรอแวงครับรอบเพย์ออฟนัดแรกนะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณเลยก็แนะนำนะครับกลุ่มฟุตบอล VIP 911 Sport Club กลุ่มฟุตบอล VIP นะครับที่มีทรรศนะฟุตบอลทั่วโลกคัดมาแจกกันให้แบบจัดเต็มเข้ามาในกลุ่มได้ตามลิงก์ที่ปักหมุดเอาไว้ในทุกช่องทางนะครับสวัสดีครับคู่แรกของศึกเจลีกครับรอบเพย์ออฟนัดแรกนะครับไปกันที่การเจอกันระหว่าง 2 ทีมในระดับเจลีก 1 คาชิวะเรโซพบกับนางโกยะแกมปัสทั้ง 2 ทีมฟอร์มการเล่นค่อนข้างแกว่งนะครับโดยเฉพาะเจ้าถิ่นคาชิวะเรโซซึ่งตอนนี้ฟอร์มตกลงไปนะครับแท็กติก 4-4-2 ต้องบอกนะครับว่าเกมรุกคู่กองหน้าหวังผลยากและเกมรับยังมีจุดเปราะเสียประตูง่ายวันนี้ครับรับมือกับทางนางโกยะแกมปัสของกุนซือเคนตะฮาเซงาวะซึ่งเรื่องของแท็กติกการเล่นผมมองนะครับว่ามีความยืดหยุ่นยืดระยะได้ดีมากกว่าและแนวรุกยังมีคาชเปอร์ยุงเคอร์เป็นตัวทีเด็ดนะครับเจอกันคู่นี้สูสีเป็นบอล3หน้าผมแนะเชียร์2หน้าของทางทีมเยือนนะครับเชื่อว่านางโกยะแกมปัสจะไม่แพ้กับออกมาเป็นอย่างน้อยเชียร์นางโกยะแกมปัสนะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่การเจอกันระหว่างคอนซาโดเรซัปโปโรเปิดบ้านพบกับคาทัลเลอร์โทยามะทีมจากเจลีก 3 ศักยภาพชื่อชั้นของคอนซาโดเร่เหนือกว่าเยอะนะครับแม้พวกเขาจะผลงานแย่ในลีกสูงสุดเป็นบ๊วยแต่เกมฟุตบอลถ้วยแบบนี้เชื่อว่ากุนซือมิชาเปโตวิชจะเน้นนะครับเพื่อเรียกคืนความมั่นใจวันนี้การจัดทัพจะส่งนักเตะชุดใหญ่เกือบ 80% ลงสนามนะครับรับมือกับทางโทยามะนะครับจาก JT นะครับซึ่งผมมองนะครับว่าเรื่องของลูกล่อลูกชนยังเป็นรองเยอะแล้วก็เกมรับเนี่ยยังวางใจยากหากเจ้าถิ่นไม่ใช้โอกาสเปิดกันเองนะครับสุดท้ายเชื่อว่าคอนซาโดเร่มีโอกาสคืนความมั่นใจด้วยการเอาชนะได้เชียร์คอนซาโดเร่ซัปโปโรนะครับวันนี้ครับ2คู่ในคลิปนี้ฟุตบอลเจลีกครับนะครับเชียร์นาโกยะแกมปัสและคอนซาโดเร่ซัปโปโรขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ